วันนี้ร้านเขาเปิดนะครับปกติเขาไม่เปิดง่ายๆนะครับ
ครับสวัสดี
แต่ที่เขาเปิดวันนี้เนื่องจากว่า ฝนจะตกเขาเลยต้องเปิดนะครับถ้าอากาศร้อนเขาก็ร้อน ปิดร้านไปนอนเหมือนกันนะครับ
ดูแค่เครื่องกับราคา35 บาทก็พอแล้ว
น่า
ไปหากินที่ไหน
ขายซื้อที่ไหนได้
ขายเท่ากับราคา เลยไม่มี service เท่าไหร่
ครับ ร้านนี้นะครับไม่รับคนงานนะครับ ทำเองทุก
รับอยู่รับอยู่
รับอยู่
รับไอ้พวกที่ได้เรื่องอ่ะ
คนบางคนเขาถามว่า
บางคนยังไม่รู้ว่าจิตสำนึกคืออะไรเลย
เป็นนักดาราศาสตร์คนหนึ่งครับที่คำนวณได้หลายๆอย่างครับแม้แต่เส้นทางตรงนี้เขาคำนวณได้นะครับว่า ระยะเวลาในการวิ่งของรถจะใช้เวลาวิ่งกี่นาทีต่อวินาทีต่อคันนะครับ สูตรเขาเองครับเขาคิดขึ้นเองครับ ปลูกเองชงเองเอง แล้วก็ขายกินเอง
หากินไม่ได้แล้วรสชาตินี้
หากินไม่ได้แล้วเจ้าของว่าหากินไม่ได้
ราคานี้รสชาตินี้นะไม่มีหรอก
นอกจากที่นี้ที่เดียว
ใช่แล้วก็ไม่ได้ว่าจะ ได้เอาใจลูกค้ามากไม่เอาใจ
ไม่เอาใจ เพราะร้านนี้ ตามใจเจ้าของร้าน
ใช่
อยากเปิดก็เปิดอยากปิดก็ปิด ถ้าใครหิวก็โทรจองล่วงหน้า
ราคาเราสมน้ำสมเนื้อกัน ถือว่าไม่จำเป็นต้องเอาใจ
ก็พูดนี้เลยครับถ้าพูดถึงก็ระดับไอน์สไตน์นะครับคนหนึ่งเลยครับที่
ครับ
ทำ
สวัสดีครับ เพื่อนเพื่อน Cafe Lion HD ทุกท่าน นะครับก็ร่วมอนุโมทนาบุญด้วยกันนะครับคือ เราก็ทำบุญเกี่ยวกับ ข้าวสารช่วยเหลือยามยากเป็นโครงการช่วยเหลือยามยากเป็นเรื่องของข้าวสาร นะครับ เอาไปหุงยามยากนะครับยามไม่มีก็เอาไปหุง นะครับ พอมีแล้วก็เดินชีวิตกันต่อไป วันนี้เขาก็มาช่วยแกะ ลูกชาวนาแต่แกะอันนี้ไม่เป็น ปกติลูกชาวนาแกะอันนี้คล่องมากเลยจับปุ๊บปรูดเลย
มันคือสิ่งกอ
มันปรูดเลย
ตอนแรกไม่เคยเชื่อ
ติงจากเกิดกะโลกิโจกโอยยับ
ตัวติ้งจากเกิดกโลจีโจออนเบียนนะ
ติงกันผมเร
โน่มือหนุ่มที่บ้านเลย
กิโจกโอยน้องลุงซีมเยอะ
อ้าวดึงถูกแล้วนี่มันไปแล้วไม่ใช่บอก
เอ๊ะเอา
แล้วมันหลุดได้ไง ไหนสาย มาดูถังข้าวสารกันหมดแล้ว อ่ะ
ได้แล้ว
อืมโอ้
ชั่ว
นี่
นี่แหละเรื่อง
นี่ข้าว
นี่แหละคือการ
ที่สองพิเศษมะลิ เดี๋ยว
หรืออยาก
ช่วยกันแทงหน่อยช่วยกันเทหน่อย
เยอะ เยอะเยอะจะล้าน
อืม
ไม่รู้อ่ะ
រួចហើយយ៉ា
โอเค
យ៉ាយ៉ាปืนយ៉ាปืน
เอาตรง เดี๋ยวตรงมาไหน
เอาไอ้นั้นออกอย่างถุง
จะเอาออกแล้ว
อ๋อครับ
อยู่ตัวโหดบ่
แรกอยู่ตรงออกอยู่น้องแต่กินดีก็จะเอาโอ้ยน้องแต่เจ๊
เจ๊ เจ๊เรียก
มันต้องแบ่งคนอื่นมันแบ่งปันยามเรามีเราก็ซื้อกินบ้างเวลาไม่มีก็มาตักเอา
จ้า แบ่งปันจ้า จ้า จ้า
มันเป็นไม่งั้นมัน พวกเศษ
ถ่ายรูปเป็น
พวกคน ท่านที่เป็นพอมีทรัพย์นะครับก็ช่วยมาได้โครงการช่วยเหลือยามยากนะครับเกี่ยวกับข้าวสาร
จ้า
เราก็ทำอยู่ประมาณนี้นะครับช่วยเหลือชาวบ้านกัน
ลืมบ้านให้ป่ะ
ครับยกไปเลยครับ
จ้ะ
ยกไปเลยยกเลย
ก็เป็นโครงการ หนึ่งที่เรา Cafe Lion ได้ ออกมาช่วย กับชาวบ้านแบ่งปันกัน นำร่อง อยู่ประมาณนี้นะครับก็ชมกันไปนะครับ ก็ วางผิดด้านแล้วเดี๋ยวค่อยหมุนเอา ก็เป็นเรื่องบุญกุศลนะครับก็ช่วยเหลือกันนะครับ
ជាតិនេះយាយប្រាប់អស់រឹងទៅយាយប្រាប់ពុកយាយនេះចាំពុកតាមរស៊ីរើនងពីរួយនង។